สวัสดีค่ะ ทั้งเอฟซีทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องนำเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็มาตามต่อแนวทางของเจ้อุดรล่ะค่ะ เจ้อุดรเพิ่นก็มีเลข ทั้งเลขไทยเลขลาวเนาะค่ะเนาะ ก่อนหน้านี้เราปล่อยลาวเข้าไปก็แตกสองงวดซ้อนล่ะค่ะ ลาวพัฒนา เจาะตัวใดก็แตกตัวนั้นล่ะค่ะ เข้าทั้งตัวรูด เข้าทั้งตัวเจาะเนาะ ลาวพัฒนาของเจ้อุดรค่ะ ผ่านมาสองงวดล่ะค่ะ เข้าต่อเนื่อง คลิปนี้ก็มาตามต่อแนวทางของรัฐบาลก่อนเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็มีสองสูตรคำนวณล่ะค่ะ สูตรคำนวณลาวแล้วก็สูตรคำนวณรัฐบาลค่ะ แนวทางตัวเลขชุดนี้ก็จะเป็นของรัฐบาลงวดประจำวันที่ 30 เนาะค่ะ เดี๋ยวพาเบิ่งตัวเลขไปพร้อมกันค่ะ งวดประจำวันที่ 30 ของเจ้อุดรเพิ่นค่ะ เจ้อุดรให้มานี่ก็จะ แต่ก่อนหน้านี้เข้าตลอดล่ะค่ะ แตกกันอยู่พอปานนั้นล่ะค่ะ เลขลาว เลขไทยก็แตกค่ะ ค่ะ ค่ะ เป็นงวดวันที่ 30 ค่ะ 30 ธันวา 66 ค่ะ 30 ธันวา 66 ของเจ้อุดร ชุดรัฐบาลค่ะ ค่ะ ชุดรัฐบาลเจ้อุดร ชุดรัฐบาลเจ้อุดร งวดวันที่ 30 เจ้อุดรให้มาเลขวิ่ง เลขวิ่งบนค่ะ บน 8 กับ 0 ค่ะ 8 กับ 0 เลขสามตัว เลขสามตัว 509 725 514 514 703ค่ะ เลขสามตัว เลขสองตัว เลขสองตัวจับมา 80 18 78 82 82 38 30 30 ชุดบนค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นชุดล่างค่ะ ชุดล่าง ชุดล่างเพิ่นให้วิ่ง 9ค่ะ วิ่ง 9ตัวเดียว ค่ะ ชุดล่างก็จะวิ่ง 9 วิ่ง 9จับคู่มาให้ จับคู่ค่ะ 89 97 90 50 52 52 95 52 95 52 95ค่ะ เลขชุดล่าง ชุดล่างของเจ๊อุดรล่ะค่ะ ชุดล่างเจ๊อุดร เลขสามตัวสองตัวเนาะ ชุดนี้ก็จะเป็นของเจ๊อุดรค่ะ เจ๊ค่ะ เจ๊อุดร เลขเด่นสามตัว เลขเด่นสามตัวเด่นไปที่ ค่ะ 590 514 ค่ะ 590 514 <coughs> สามตัว สามตัวรอง เลขสองตัวเด่นไปที่ 81 78 78 78 30 เลขสองตัวค่ะ สองตัวบน ที่นี่ก็จะสองตัวล่าง สองตัวล่าง เด่นไปที่ 90 90 59 50 5 90 59 89 ค่ะ 89 สุดสองตัวสามตัว ชุดนี้ก็จะเป็นตัวเลขของเจ้อุดรล่ะค่ะ ตัวเลขงวดประจำวันที่ 30 ธันวาล่ะค่ะ ชุดของเจ้อุดรค่ะ เจ้อุดรวิ่งบน 8 กับ 0 ค่ะ จับคู่มาให้ 80 18 78 82 38 30 เลขสามตัว 509 725 514 703 ค่ะ เลขล่างวิ่ง 9 ค่ะ 89 97 90 52 95 เลขสองตัวล่าง สามตัวล่าง สามตัวบนค่ะ ชุดบนเด่นไปที่ 18 78 30 ล่างเด่นไปที่ 89 90 95 ค่ะ ชุดล่าง เลขสามตัวเด่นไปที่ 509 514 ตัวเลขทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เน้นให้อยู่ค่ะ มักชอบคู่ใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ แนวทางตัวเลขก็เป็นไปได้ทุกตัวล่ะค่ะ โอกาสจะอยู่ในวงกลมหรือว่าจะอยู่นอกวงกลมจั่งใดก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แนวทางตัวเลขสูตรคำนวณล่ะค่ะ สูตรคำนวณของเพิ่น ชุดรัฐบาลค่ะ เดี๋ยวตามต่อคลิปต่อไปก็จะเป็นลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ เพื่อได้ลุ้นเลขลาวนำกันมื้อแลงค่ะ ลุ้นหวยลาวนำกัน ชุดนี้ก็เป็นของรัฐบาลจากทางเจ้อุดรล่ะค่ะ จังใดก็ขอฝากให้เอฟซีทุกท่านทุกคนกะโชคๆ หมานๆ ใส่ปีใหม่นำกันเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้เจ้ลำไยก็ขอสวัสดีค่ะ